สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Godji Family กับช่วงไปเที่ยวกันนะ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาที่ร้านนาถะคาเฟ่สาขาประชาชื่นอีกแล้วครับ แต่วันนี้เรามารับรางวัลจากการตอบคำถามได้ถูกนะครับ ในเพจงมงายสไตล์หมอบีนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาชมเชฟนะครับรังสรรค์เมนู 2 เมนูเด็ดให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ไปชมกันเลย
วันคือ
เอาสองรางวัลเลย
ไอ้หู
สองรางวัลเลย
ใจปั้มมากนะคะ
อ่า
อืม
สำหรับท่านใดที่ตอบคำถามพี่โป้งและพี่บีได้นะคะคนละ
อ่า
เอาสองคำถามอ่ะสองคำถาม
คำถามสองรางวัล
อันนี้ยากนะยากนะ
เอายากเหรอ
ก็รับเครื่องดื่มจากนาคาคาเฟ่ไปได้เลยนะจะเลือกเป็นเมนูอะไรก็ได้หรือจะเป็น
ฟรี อะไรก็ได้หนึ่งแก้ว
นี
อืม่ อะไรก็ได้หนึ่งแก้วบอกเลย
อะไรโมจิโต้โมจิโต้นะ
อะไร potato
แอปเปิลโมจิโต้
โปจิ
ค่ะก็อ่ะเริ่มคำถามพี่
ถาม
อ่ะ
โป้ง
ว่านะครับ ต้นจิกที่เรารู้จักกันในประเทศไทยเนี่ย
โอเคยาก
ภาษาภาษาพระเขาเรียกว่าต้นอะไร
อ่า
ต้นจิก
อ่า
เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ใคร
ต้นจิก
อะไร
เอาโทรศัพท์พี่โป้งนี่ โทรศัพท์พี่โป้งมาดูว่าใครตอบถูก
นะต้นจิกนะคะในภาษาเลยนะคะ
ต้นจิก ภาษาบาลีแล้วกันอ่ะ
ในภาษาบาลีเรียกว่าต้นอะไรนะ
อืม
พี่โป้งบอกไปแล้วนะ
บอกไปแล้วนะเมื่อกี้
ลืมไปแล้วด้วย <laughs> ลืมไปแล้ว
ยัง
เราแจกกี่รางวัลนะสองรางวัลเหรอ
สองรางวัลนะคำถามของพี่โป้งนะคะ
สองรางวัล
ไม่มีของแอมด้วยเหรอ
คนหนึ่ง ไม่มีไม่รู้จะถามอะไร
มีเสื้อน่าน่ารักใช่ครับเสื้อน่ารักครับ
ค่ะ
มุจลินถูกต้องครับผม
อ๋อใครตอบ
ถูกต้องคุณ
เอ่อ
ถูกคะ
อะไรเอ่ยกดไลค์ไว้
ไอเนี่ยคุณวิรุณปะวิรุณ
โอ้โหพี่มะลิวันไม่ทัน
ไม่ทันเนาะมุจลินอาจจะพิมพ์ผิดไม่เป็นไรแต่ว่าเขาเข้าใจแล้วล่ะ
คุณอะไรนะคุณกดไลค์ไว้สิคุณ
นี่ไง
กดไลค์แล้วเนาะ คุณวิรุณ
วิรุณครับ
ศร
คุณวิรูน
ี ธันดร
อ่า
วิรุณศรีธันดรนะครับ
ครับผม
ก็ inbox บอกด้วยว่าตอบถูกคนแรก
ครับ อ่าก็มาดื่มน้ำฟรี
เดี๋ยวน้ำฟรี
อ่า
หนึ่งแก้วอะไรก็ได้
ครับผม
สรุปพี่เขาอยู่เชียงใหม่
<laughs>
ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พอดีมัวแต่ถ่ายรูปกับพี่โป้งอยู่นะครับ ตื่นเต้น แล้วก็เมนู Mango Passion Smoothie ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ส่วนเมนูต่อไปนั้นก็คือ Orange Choco ปั่นนั่นเอง
ระหว่างส้ม ใช่เอาช่ออันนั้นด้วย เอาช่อ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น orange choco frappe ค่ะ
Orange choco frappe
ใช่
อันนี้นะครับคือรับรางวัลจากพี่โป้งมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ถ่ายรูปคู่มาแต่คนนี้เขาอยู่บนรถ จริงๆแล้วก็คือรางวัลนี้เป็นของเจี๊ยบนะครับเพราะเจี๊ยบเป็นคนตอบนะครับ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เจี๊ยบเป็นคนตอบนะฮะ แต่ว่ากั๊กเป็นคนไปรับมานะฮะอันนี้เป็น mango นะฮะ ใจเย็นๆอันต่อไปมาให้ดูฮะ อันนี้คือโกโก้ orange นะฮะ นี่ น้ำมาเร็ว ที่น่ากินทั้งหมดเลย กินให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่อยากกินโชว์เดี๋ยวทุกคนหิวบ๊ายบาย